สวัสดีครับพี่น้องครับ มาเจอกันอีกเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ กับโต้งอีสานพาเที่ยวครับพี่น้องครับ มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องไปตลาดร่มหุบนะครับ อยู่ที่แม่กลองนะครับพี่น้องครับ นะ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีต้นทางก็คือสถานีบ้านแหลมนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมจะเดินทางนะครับ ระหว่างนี้ก็รอรถนะครับพี่น้องครับ รอรถ รถก็กำลังจะมานะครับ รถออก 10 นาฬิกา 10 นาทีนะครับ 4 โมง 10 นาทีนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศภายในสถานีก่อนออกเดินทางครับพี่น้องครับ ไปครับ พี่น้อง นี่เป็นสถานีบ้านแหลมนะครับ ผู้โดยสารก็มานั่งท่ารถเต็มเลยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งหัวรถจักรนะครับ หัวรถจักรโบราณนะครับ ระหว่างที่รอรถนะครับ นักท่องเที่ยวก็ชมธรรมชาตินะครับ ชมป่าชายเลนนะครับ รอรถนะครับ ไปครับ สถานีรถไฟบ้านแหลม สายบ้านแหลมแม่กลองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมหัวรถจักรเก่าอยู่พู้นนะครับ ไปครับ ครับพี่น้องครับ ระหว่างรอรถนะครับ ผมจะพาพี่น้องมาจุดเช็คอินนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือ รถจักรไอน้ำนะครับพี่น้อง หัวรถจักรไอน้ำสมัยเก่านะครับ นี่ เป็นรถจักรไอน้ำนะครับพี่น้องครับ ที่ปลดระวางแล้วก็เอาขึ้นมา ให้พี่น้องได้มาถ่ายรูปได้มาเช็คอินนะครับ เขาเจ้าก็จะมีโรงจอดตรงนี้นะครับพี่น้องครับ ระหว่างรอรถครับพี่น้อง ระหว่างรอรถนะครับ พาพี่น้องมาชมหัวรถจักรไอน้ำนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นคือจั่งแบบช็อปนะครับ คือจั่งหม่องทำงานของช่างเพิ่นนะครับ พี่น้องครับ นี่เป็นหัวรถจักรเก่านะครับ บรรยากาศอยู่ที่สถานี รถไฟบ้านแหลม สถานีต้นทางนะครับ ที่ออกจาก มหาชัยนะครับ ปลายทางก็คือ สถานีแม่กลองนะครับ ตลาดร่มหุบครับพี่น้องครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็กำลัง เข้ามานะครับพี่น้องครับ เข้ามา ซื้อตั๋วนะครับ เตรียมตั๋วนะครับ เตรียมพร้อมที่จะเดินทางไป สถานีรถไฟ ตลาดร่มหุบนะครับ อยู่ที่แม่กลองนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้คนเต็มเลยนะครับ เต็มสถานีเลยนะครับ ครับนักท่องเที่ยวหลายครับวันหยุด ไกด์พามาหลายเลยนะครับ กำลังเดินทางมาตอนนี้นะครับ นักท่องเที่ยวกำลังทยอยทยอยมาครับ มีฮอดสามล้อเลยครับพี่น้องครับเนี่ย สามล้อถีบสามล้อปั่นนะครับ มายังสถานี รถไฟบ้านแหลมนะครับพี่น้องครับ จากสถานีรถไฟมาคนละ 20 บาทนะครับ ฝรั่ง 50 นะครับทุกคน
เขาก็พาไปดูตรงนู้นตรงนี้ใช่ไหมพาเขาไปดูตรงอื่นด้วยป่ะ ก็ตรงมาอย่างนี้เลย คนละ50แล้วถ้าคนไทยอย่างนี้
คนไทย 20 นะครับ รอซื้อตั๋วหลายเลยนะครับพี่น้องครับ รถจะออก4โมง10นะครับ 10นาฬิกา10นาทีนะครับ นี่นะครับ เข้ากระถารถเคลื่อนนะครับพี่น้อง
ไม่ซื้อตั๋วกัน
ปลาก็ปั่นรถนะครับ ทุกคน
อย่าไปมองนะ อยู่เฉยๆพวกเราอยู่เฉยๆนะ
รอรถครับเพื่อนๆ ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็รถไฟก็กำลังจะเข้าสถานีนะครับ นักท่องเที่ยวก็ออกมาเตรียมถ่ายรูปกันนะครับ พี่น้อง เตรียมถ่ายรูปเช็คอินกันนะครับ บันทึกความทรงจำนะครับในการ เดินทางท่องเที่ยวนะครับ พี่น้องครับ ตอนนี้ก็เวลา 10 นาฬิกาตรงนะครับ เสียงรถไฟมาแล้วนะครับ เต็มสถานีเลยนะครับ คน เต็มสถานีเลยนะครับ ท่องเที่ยวจีนไทยญี่ปุ่นนะครับ ฝรั่งนะครับพี่น้องหลาย ต่างชาติหลายนะครับ เริ่มออกมายืนรอ รถแล้วนะครับ หลายคนนะครับพากันถ่ายรูป เต็มเลยนะครับ ตอนนี้รถไฟเข้าชานชาลาแล้วนะครับ พี่น้องครับ คนก็มายืนรอถ่ายรูปนะครับหลายเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นรถไปพร้อมๆกันนะครับ มาแล้วนะครับ รถไฟไทยเฮาครับ SRT 1216 นะครับ นี่นะครับ ไปครับพี่น้องครับขึ้นรถไฟนำกัน ขึ้นรถไฟด้วยกันนะครับ
มาครับที่นี่สถานีบ้านแหลมที่นี่สถานีบ้านแหลมก่อนผู้โดยสารจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและ
ไปครับเอาขึ้นรถไฟนำกันครับ
ที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ครบถ้วนและถูกต้องครับคุณครับ
ขึ้นรถไฟแล้วนะครับ นี่เป็นบรรยากาศภายในรถไฟนะครับ นักท่องเที่ยวอะเต็มเลยนะครับ นี่ผมอยู่บนรถไฟนะครับพี่น้องเราจะไปแม่กลองกันนะครับ เดี๋ยวไปถึงแม่กลองนะครับตลาดร่มหุบผมจะเก็บบรรยากาศ มาฝากพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปครับพี่น้องครับ นักท่องเที่ยวเต็มเลยนะครับ นี่จอดรับนักท่องเที่ยวนะครับอยู่สถานีบ้านกาหลงนะครับ รถกำลังออกอีกแล้วนะครับ พาพี่น้องชมบรรยากาศ ไปเรื่อยๆนะครับ ที่รถไฟเล่นวันหยุดครับ ร้านค้าร้านขายอยู่ข้างทางนะครับ จุดเช็คอินนะครับ กาแฟโบราณนะครับ เสน่ห์นาเกลือนะครับ บ๊ายบาย รถจอดให้รถไฟไปก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดตัดถนนพระราม 2นะครับ จอดรับนักท่องเที่ยวนะครับ นักท่องเที่ยวก็จะขึ้นมาแบบทุกสถานีจังซี่แหละครับพี่น้อง ขึ้นมาเรื่อยๆจังซี่แหละบางท่านก็มาดักรอรถนะครับบ่ได้ไปขึ้นอยู่สถานีปลายทางโดยตรงนะครับ มาดักรอขึ้นรถอยู่ตามสถานีระหว่างทางนะครับ จะเป็นถนนพระราม 2นะครับ เอาไว้ลอดใต้ถนนพระราม 2สะพานถนนพระราม 2ไปนี่แหละครับ บ้านนาขวางนะครับพี่น้องสถานีบ้านนาขวาง พี่น้องครับตอนนี้รถกำลังเคลื่อนตัวนะครับ ปิดเรียบร้อยนะครับนะเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ที่ตลาดลมหุบนะครับ อยู่แม่กลองนะครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้นะครับ ไปรับชมกันต่อคลิปหน้านะครับพี่น้องครับ ไปครับรถไฟกันเคลื่อนตัวออกแล้วนะครับ